สวัสดีครับพบกับช่อง เอฟ แอล โดมันดีเจอนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกกระสุนโฟมนะครับนี่เป็นปืนลายฉลามเลยเดี๋ยวผมซื้อมาจาก ดี ไอ วาย นะเนี่ยนะ อืมแกะอันนี้ แกะอันนี้
ราคา ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเท่าไหร่ลูก
ไม่รู้ครับ
ซื้ออยู่ไสก่อ
ดี ไอ วาย ครับทุกคน
ได้ได้แม่เบิ่งแม่เบิ่งตา ดี ไอ วาย แน่
เห็นไหม
ดี ไอวาย นี่เด้มันมีราคาบอกอยู่ได้เบิ่งเอามาเบิ่งดู
อ่ะ
มีบอกมีบอกโอ้ย
นี่ไอพัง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  พังพัง
อ๋อบ่มีราคาอ่ะต่อต่อ
นี่ลูกกระสุนมันนะครับนี่ผมจะ
อันปืนมันประกอบด้วยหยังแน่
ประกอบด้วยอันนี้นะครับนี่ผมไม่รู้ว่าลูกกระสุนมันใส่ตรงไหนมันน่าจะใส่ตรงนี้
มันประกอบด้วยอีหยังเขาฮ้องว่าใดหม้องใดใส่กระสุนหม้องใดยิง
นี่ครับชักก่อนนะครับ ชักก่อน ใส่ลูกกระสุน แล้วก็ยิง อู้หู อู้ อีลามายาไก่นะครับ
อย่าไปพูดมันบ่อยู่ในจอ
ยาละไก่นะ ยาไก่
บ่แม่นบ่แม่น เออนั่นล่ะ
ยาไก่ ชักก่อนนะครับนี่ชักก่อน ใส่ลูกกระสุนแล้วก็ยิงอู้ อู้มาก่อนเลย
ลองใหม่ช้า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 ๆสอนสอนท่านผู้ชมช้าช้าๆครับ
นี่ครับนี่ เราต้องดึงตรงนี้ก่อนครับ มันมีลายในเสาด้วยครับสีแดงอันสีส้มนะครับนี่ที่ยิงแบบนี้แล้วก็ชักก่อนนะครับชักตรงหางมัน อ่าชักได้แบบนี้เลยเห็นไหม
อันนี้อันนี้หม้องไหนอันนี้ปากมันไว้เฮ็ดหยัง
ปากเอาไว้ยิงลูกกระสุนนะครับก็เอาไว้แค่นี้พอนะ แล้วก็ยิงนะครับเนี่ยยิง
ครับ
นะครับ นี่วะ
ว้าว อันลูกกระสุนมันมีจักสีครับ
มีสีเหลืองครับมีสีน้ำเงินครับ มีสีส้มครับนี่
ครับ
เรามายิงสี สีส้มกันก่อนนะครับ
เล็งไปทางคนอยู่ได้บ่ครับ
ใจ ไม่ได้ครับมันอันตราย
หนูเว้าลาวเป็นบ่
เป็นเป็น
เป็นบ่ครับ
ได้
เว้าได้บ่ครับ
ได้อยู่นะครับ
ได้อยู่นะครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับจักคำหนึ่งก็ได้
ฮะ ปืนมันมันนี่
ฮะ
ไม่รู้ว่าได้ไหม แต่เรามายิงกันก่อนเลยครับ
เฮามายิงกันก่อนเด้อครับ
Let's go เรามายิงกับโดนเดอร์ครับ
ผมสิยิงสู่เบิ่ง
มันจะยิงกระเบื้อง
อ่ายิงเลยครับ
เอามายิงกันเลย Let's go โอ้โหน้อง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  มายิงสีเหลืองกันเลยนะครับ Let's go ไป Let's go โอ้โอ้น้อง นี่ครับนี่สีน้ำเงินครับแอบ เอามายิงกันก่อนนะครับ Let's go No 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 อย่าลืมกดกระดิ่ง กด subscribe เมื่อเพื่อไม่พลาดคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ